สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม อ่า Last Man Standing จ้าผม ไม่จ้าผมเฉยวะ มันก็คือเกม Last Man Standing นั่นแหละครับ เราอยู่กันใน Channel Godzilla โจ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  ครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Last Man Standing กันนะครับ เพราะว่าผมอยากเล่นนะครับ ช่วงนี้ติด <laughs> นี่ปีนเสา skill ปีนเสาปึ๊บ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  นี่ skill ปีนเสาครับ นี่นี่แล้วมันต้องทำอย่างนี้ด้วย ฮ่อฮ่อฮ่อโอ้มันสบาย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  โอ้เลาะเอ้ยไม่ใช่ดีกว่าโอ้เชิญเลยครับโอ้โหนี่เก่งมากเลย เราเป็นนักเล่นที่กวนตีนนะครับเราก็จะมาบัง เราเป็นคนกวนตีนนะครับ เราก็จะบังเขาไว้นะครับ เชิญเลยครับ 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 เชิญเลยครับผม เชิญเลยฮะ โอ้สบายสบาย ไม่ให้ขึ้นทำไมอ่ะ <laughs> จูโจโจ เฮะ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 นี่นี่ฝึกเฮะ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  อ่าต่อยแล้วเจ็บมือครับเออ อิช ฮะ ฮะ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  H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  ขึ้นมาเลยพวก ขึ้นมาเลยพวก ขึ้นมาเลยสินายขึ้นได้นะ เพียงแค่นายต้องพยายาม ขึ้นมาเลยพวก กูบังมึงละไอ้สัส อีอี แม่งเลยแม่งไปได้ครับ แม่งเราแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ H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  โดนครับเออ มาแล้วครับผม จังหวะนี้ อย่างแรกต้องวิ่งนะครับ วิ่งเข้าไปหาของครับ Last Man Standing เป็นเกม Survivor ในหมอกนะครับ เหมือน เอช วัน ซี วัน กับ WarZ ผสมกันครับ ได้ปืนแล้วค่ะ เก็บ เก็บ everything ได้ปืนค่ะ แต่ไม่มีกระสุนค่ะ หายแล้วค่ะ กระสุนกูศูนย์เลยค่ะ ต้องวิ่งหากระสุนก่อนนะครับ เฮ้ย ขวาเรา เรียบร้อยครับ หนึ่งศพ จัดไปแล้วหนึ่งคิวนะครับ จังหวะนี้ เปลี่ยนแม็กรอเลย ไปไหนดีเรา วันนี้ไม่น่าจะมีคน ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ปาก่อนเลยจังหวะนี้ เออตาย กลับมาแล้วครับ เย่ เมื่อกี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เราแค่ เหมือนว่าไป warm นะครับ test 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 warm เอช อ้อยอ้อย เอฟ พี เอส ตกบ้าง เออสามสิบไปดิ ไม่ไม่ตกอะกระตุกเลยล่ะ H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  ต่อไปนี้ผมจะทำคลิปวันต่อวันนะครับ live stream อาจจะโผล่มาบ้าง แต่จะเป็น live stream ซี เอส จี โอ นะครับ โอเค โอเค โจ๊ะโจ๊ะ <laughs> ขึ้นเสานี่แหละ โอ๊ย ผมยังไม่ได้บอกปุ่มการเล่นเลยนะ เออ กด Tab นะครับ เป็นการเปิดกระเป๋า กด เอ่อ มันจะมีกด E นะครับ loot ของ กดเมาส์ขวาซูม เมาส์ซ้ายยิงนะครับ แล้วก็ เลขหนึ่งเป็นการใช้อาวุธปืนหนึ่งนะครับ เลขสองใช้อาวุธปืนที่สองนะครับ เมาส์หันซ้ายขวากดชิปเป็นการวิ่งนะครับ กด Z เป็นการหมอบครับ อ่ะ นี่ไง หมอบ หมอบ หมอบโชว์เลย หมอบโชว์เลยครับ หมอบโชว์ หมอบโชว์เลยครับ อ่า กด C เป็นการ เอ้ย กด Control เป็นการนั่งนะครับ กด C เป็นการเปลี่ยนมุมมองนะครับ กด V เป็นการเปลี่ยนข้างนะครับ สลับ แล้วก็จะมีกด F นะครับ อันนี้เป็นปุ่มลัดนะครับ กด F F จะเป็นการเปลี่ยนโล่นะครับ เปลี่ยนโล่ เปลี่ยนแบบ จากโล่ไม้เป็นโล่ โล่เหล็กนะครับ กด Q จะเปลี่ยนเป็นยาเล็กเป็นยาใหญ่ ยาใหญ่เป็นยาเล็กนะครับ กด G จะเปลี่ยนจากระเบิด ไฟเป็นระเบิด ไฟกันเนต ระเบิดน้อยหนาอย่างนี้นะครับ ระเบิดพีกันเนตนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ อ่า นี่ครับ ท่าเต้น เอ แอล ที ครับ แล้วก็กดเลขนะครับ เลขไม่ใช่ตรง numpad นะครับ เลขข้างบน Q E W อะไรพวกนี้นะครับ จะมีกด T นะครับ เป็นไมค์ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test test นะครับผม แล้วก็จะมี อ่า อ่า <laughs> เฮ้ย ทำไมโดดสูงวะ เมื่อกี้โดดสูงกว่าพวกมันเลยนะ มันต้องมีจุดบางจุดอะ นี่เอ้ย โดดได้ไงวะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยย่อ เราคือจอมยุทธเทพทักษ์ ไอ้ช่อ ไอ้ช่อ มาอย่างนี้ เอ พี เอส ตรงนะครับ ไปดีกว่ากู frame rate แม่งล็อกเลย สามสิบ ไอ้สัส เออ มาเนี่ย เก้าสิบ หน่อย ตรงนั้นคนมันเยอะครับ ปล่อยมันไปเถอะ เข้าพุ่ม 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 <laughs> อยู่ในพุ่มพวกนี้มันสามารถเห็นชื่อได้นะครับ ถ้าเกิดเอาอย่างเงี้ย เห็นมันส่องอย่างงี้ มันก็เห็นชื่อเรานะครับ เกมนี้ไม่เห็นตัวแค่เอาเมาส์ไปส่องๆ แล้วเจอแดงๆก็เตรียมยิงได้เลยครับ นั่นคือเห็นคนแล้ว เหมือนที่ผมยิงรอบที่แล้วนะครับ <laughs> อ่า ตัวเราหันไปทางไหน ทางนี้ เข้าเมืองครับ ต้องรีบเข้าเมืองเลย ไปหาปืนนะครับ เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้โห ขวาแมปเลย เราเก็บปืนแล้วต้องรีบวิ่งขวานะครับ นี่ นี่ ไม่ frame rate ล็อกที่สามสิบวะ ไม่ได้สิ ได้ปืนละ อะไรวะ ซ่อม เอ็ม เค วี ไม่ชอบ ผมชอบไอ เอ เค อะ เอ เค หนึ่งสิบสอง เอส อะไรสักอย่าง ได้แล้วครับ นี่ครับ เป็นการสลับยานะครับ กด Q ใช้ยาใหญ่ครับ กด G เป็นการเปลี่ยนระเบิด อ่า เปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ ไม่มีระเบิดอื่นนะครับ อ๋อ ทำไม frame rate ล็อกที่สามสิบเรา วิ่งครับ วิ่ง เราต้องวิ่งนะครับ ผมนี่ฟาร์มเลยครับ ยังอยู่ในหมอกอยู่นะครับ นั่นไง นั่นไง เธอเห็นใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยแม่งยิงเป็นชุดเหรอวะ เรียบร้อยครับหนึ่งศพ ไม่ได้ดูนะครับ เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วไปดีกว่าไปดีกว่ากู เก็บเก็บทุกอย่างครับแล้วก็ไป แป๊บหนึ่งนะครับ กด เอฟ หก นะครับใช่ เอฟ หก เป็นการแต่งปืนนะครับเอาชิบหายแล้วแล้วกูจะออกไงอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคทุกอย่างพร้อม เวกเตอร์ สงสัยต้องถือเวกเตอร์วิ่งแล้วล่ะครับ ไป บอกบีไปนี่นะครับ มันจะไม่บีบกลางเสมอนะครับมันจะมีเปลี่ยนทิศบ้างนะครับ ไหนๆก็วิ่งเข้านี้นะครับต้องถือปืนกลเตรียมชาร์จ เกาะนะครับจะเป็นเกาะสามร้อยนะครับที่น้อยสุดหกร้อยคือกลางๆมานะครับแต่เก้าร้อยนี่คือมากนะครับ เกาะที่เยอะที่สุดนะครับคือเกาะเก้าร้อยไม่มีหมวกนะครับเกมนี้ มีแค่เกาะโง่ๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโล่เหล็กอะ ระเบิดนี่ต้องเปลี่ยนเป็น อ่าไม่มีระเบิดไฟเล่นฮีกันเนตก็ได้ คือเมื่อกี้เขายิงกันนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขายิงกันแถวไหน เราต้องค่อยๆเดินย่องๆไป เรียบร้อยครับอีกหนึ่งศพ จังหวะนี้รูทหมดเลยค่ะ มันไม่ได้ยิงเราเลย สงสารอะ แต่ก็ไม่อยากให้เขาได้ยิงเราเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนก็ผมเปลี่ยนกล้องแป๊บนึงนะ ผมชอบใช้นี่มากกว่าว่ะ ออโต้อะโอเคกว่าเยอะ เฮ้ยนี่ไง กูได้คืนของกูละ อ้าวเมื่อกี้เห็นของวางนี้ไม่ใช่เหรอวะ แป๊บนึงนะครับ โอเค อยู่ที่สูงได้เปรียบนะครับแต่ก็จะเสียเปรียบที่เขาเห็นเราเหมือนกันนะครับ เราต้องค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงนะครับ จับ เรียบร้อย ชิบหายละ ออกบีบ ซ้าย คือเราต้องไปแถวๆกลางนะครับ เดี๋ยววิ่งไม่ทันหมอกบีบตายหาย ไม่ดีนะครับ ส่องดูคนก่อน ต้องดูคนไว้ตลอดนะครับ เกมเหี้ยนี่ไม่ดูคนมีแต่ตายกับตายนะครับ ตาต้องมองตลอดเวลา เห็นเป็นยิงนะครับ เห็นอะไรขยับนิดหน่อยนี่ต้องดูละ เห็นอะไรบนเขานะเมื่อกี้ ไม่ใช่หรอกมั้ง มือชาแล้วที่หายนิ้วก้อย ไม่นิ้วก้อยไม่ได้ใช้ไง ต้องเอามือลากไง นิ้วก้อยต้องลากนะครับ จะยกนิ้วก็ไม่ได้ปวดนิ้วก้อย ทำไงกับมันดีวะเนี่ย วิ่ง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  Num Lock นะครับ เป็นการ auto auto วิ่งนะครับ เขาเรียกอะไร auto run นะครับ ไม่ต้องวิ่งเองครับ เราก็กด Num Lock อันนี้คือผมปล่อยเมาส์ปล่อยอะไรหมดแล้วนะ แค่สาดส่องเมาส์ดูก็พอครับ อืม เหมือนจะไม่มีใครเลยนะ ผมขอเข้าแคมป์ก่อนครับ เดี๋ยวจะมีของเหลือบ้าง นั่นไง ยา กระสุน กระสุน อยากได้ที่แต่งปืนอะ เกาะ เกาะสามร้อยหมดเลยเหรอ ไม่เอาน่ะ นายจะล้อฉันเล่นไม่ได้นะ กระสุน กระสุน เทคเอากระสุน เทคมาให้หมด กระสุน กระสุน โอเคครับ กระสุนสามร้อยละ น่าจะพอละ เกินพอด้วยซ้ำ โอ้ บีบ กี่คนวะ เหลือกี่คนวะเนี่ย ดูไงวะ ลืม อ๋อ ข้างบน เหลือยี่สิบเจ็ดคนนะครับ สกอร์ของเราคือ สามร้อยห้าสิบ แล้ว เยี่ยม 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 สกอร์นี้น่าจะเป็นสกอร์ survivor นะครับ ติดหนึ่งในสามนะครับ จะได้กล่อง โอเค โอ้โห แสงแดดมันแยงตานะครับ อัลต้า ผมว่าถ้าเกิดผมวิ่งมาอย่างนี้ มันก็น่าจะมีคนอื่นวิ่งมากับผมบ้างเหอะ ดูก่อน หมอกก่อน คนคนนี้ รอหมอกบีบก่อนครับ เราค่อยไปต่อ ขึ้นที่สูงกัน เข้ามาแล้วบอก คือเราต้องส่องบนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เกมนี้น่ากลัวมากครับ ไปไหนก็แทบจะไม่ปลอดภัย นั่นไง อุ้ยเหี้ยเอ้ย กูเปิดตำแหน่งแล้วชิบหาย คือกะยิงแล้วก็ให้ตายไงเมื่อกี้ อุ้ยเหี้ย ไม่ตายนี่คือเหี้ยแล้วนะครับ ไม่ตายนี่คือเริ่มเหี้ยแล้ว หลังต้นไม้ เหี้ยเหี้ยกูยิงเปิดตำแหน่งอีกแล้ว แต่มันไม่รู้นะว่าผมอยู่ไหน ใส่จะเลย เพิ่งเล่นหรือเปล่า หรือไม่ได้ใส่หูฟังไม่รู้นะครับ มันจะวิ่งหนีไปแล้วนะ ท่าทางจะวิ่งอะ หมอกอะ โอ้หมอกบีบชิบหายเลยครับตอนนี้ เหลือยี่สิบเอ็ดคนครับผม หมอกบีบเหี้ยๆครับหมอกอะ ยังไงระเบิดไฟครับ ระเบิดไฟนี่ถือว่าดีนะครับ มีไว้ในตัว เอาไว้ burn burn รอบละสิบสิบสิบเลยนะครับ วิละสิบเลยนะ เมื่อกี้มันหลบหลังนั้น ไง แล้วก็เนียนหลอยยิงมันได้ครับ มันไม่น่าจะรู้หรอกว่าเราอยู่ไหน หรือเปล่าวะชิบหายละ ไม่รู้ครับว่าเราอยู่ไหน มันหาอยู่หรือเปล่าวะ หรือมันรู้แล้ววะ นี่คือจังหวะที่เหี้ยแล้วนะครับ คือจะไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ต้องซุ่ม รอมันครับ รอมัน ไปไหนวะ เขาหรือเปล่า มันเข้าเต็นท์ไปแล้วครับ เวลาต้องปล่อยแม่งไปแล้วล่ะ เฮ้ย กูจะไม่ปล่อยไอ้สัส โอ้ยแม่งต้องรออ่ะ รอชาร์จอ่ะ นี่นี่มันหลบเก่งว่ะ ชาร์จแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ตายซะไอ้เหี้ย ไม่ตายดีนักไอ้นาหี รูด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 เออ โอเคป่ะไม่ใช่กูรูดมาก่อน อย่างน้อยๆแม่งก็ยังมีประโยชน์อะ เอ็ม สิบสี่ เอ้ย เอ็ม สี่ นะครับ สี่สโคปเป็นไงวะ โอ้ไม่ชอบว่ะ ชอบอีคอกมากกว่ายิงโอเคกว่าเยอะเลย มันก็ใส่ เอ็ม สี่ สโคปไปแล้วกันไอ้เหี้ย นี่ใส่ยี่สิบแม็กไป ไม่รู้ใส่ทำไมนะยี่สิบแม็กเนี่ยแรงขึ้นเหรอ โอ้โหนั่นไง วิ่งจุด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 อยู่นั่นน่ะ อ่าถึงเวลาแล้วครับ แม่งยิงเราหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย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 หน้าเราก็มีนี่หว่าอ้าวตัวเธอ ตัวเธอได้ดูหลังหรือเปล่าตัวเธอ มันยิงจากไหนวะ ไอ้หน้าเราเนี่ยมันยิงจากไหน ผมมองไม่เห็นนะครับ ซ้ายก็ยิงขวาก็ยิงเหี้ยแล้วเราอยู่กลางดงกระสุนเลยนี่หว่า กูขึ้นที่เดิมกูแล้วล่ะ หนูนี่กลับที่เดิมเลยค่ะ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่จะมี airdrop นะครับ นั่นไง airdrop กูไปเก็บได้ไหมเนี่ย อุ้ยเหี้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ ต้นนั้นใช่ไหม สัตว์มึงเอาไงกูไอ้เหี้ย มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งโคตรเหี้ยจังหวะเนี้ย ไม่รู้โดนหรือเปล่าคว้างมาก่อน ไอตัวที่สองมันอยู่ไหนวะ หลังต้นไม้นี่เหรอ ผมไม่เห็นนะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ นี่ความชิบหายนะครับ คือการ มองไม่เห็นและยิงไม่โดน เฮียเฮียแม่งปามา อ๋อไอ้สัตว์ ข้างหน้ากูนี่เอง หน้าหีไม่โดนกูหรอก ยิงโล่ให้พังแม่งเลยเฮีย ทนไม่ไหวแล้ว มาไอ้สัตว์ แปดคนสุดท้ายละ เหลือมึงกับกูแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ตายเป็นเพื่อนกูก็ดีวะ อย่างน้อยมันก็ตายเป็นเพื่อนผมอะ คุ้มละ คุ้มละ สองร้อยห้าสิบเหรียญโอเคเลย สาม headshot ทำไปห้าร้อย damage โอ้โห ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ จุ๊บจุ๊บ